สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มอีโมจินะคะ เป็นอีโมจิไลค์โพสต์ของ Facebook นะคะ เป็นอีโมจิต่างชาติค่ะ ราคาถูกมากๆเลย ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยนะ หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มตัวนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้สองติ๊กนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ ครับผม เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วนะคะ ไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นเลือกอีก Facebook นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะเลือกเป็น อีโมจิ นะคะ อีโมจิไลน์โพสต์นะคะ บริการตรงนี้นะคะ ก็ขอเลือกเป็นด้านบนสุดเลยนะคะ เป็นรูป duck นะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการนะคะ กดตรงเวลาก่อนเข้ามานะคะ ลอกกันมาได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่สิบไปสิบนะคะ ในราคาไม่ถึงบาทนะคะ ถูกมากๆเลยกดส่งได้เลยนะคะ แล้วก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะโอนเงินแนบสลิปปังเป้า wallet คริปโต สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยนะคะ ตัวชีเพย์ก็มีนะคะสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะหากเพื่อนๆใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะส่งกันไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะกดตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ เมื่อเพื่อนตรงนี้ค่ะเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่ง ตัวได้เลยนะคะ ตอนนี้จีขึ้นกันหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะยอดอีโมจิไลค์โพสต่างชาติก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตรงนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันง่ายๆแล้วนะคะ ตัวบริการเองก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ